วันนี้อินเทอร์เน็ต ทางวัดมีปัญหา เสียหายแทบทุกระบบฝนมันแรง เรื่องเทศคงไม่ค่อยได้เทศเท่าไหร่ หลวงพ่อตรวจการบ้านเลย เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ ไม่ได้ส่งการบ้านมา3 ปี ใช้โยนิโสมนสิการ พบว่าเป็นกลุ่มปัญญากล้า แต่สมาธิไม่พอ สติเกิดไม่บ่อย แต่ก็บ่อยกว่าแต่ก่อน เข้าใจธรรมดาของโลกมากขึ้น ยังรักตัวเองและหวงความเป็นตัวตน เห็นความรู้สึกที่ว่ากูดีกูเก่งทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งก็พอดูทัน สิ่งที่ควรแก้คือเพิ่มสมาธิให้มาก แม้เวลานั่งจะมีโมหะบ่อย ทำให้นั่งได้ไม่นาน แต่ก็พยายามทำต่อไป ขอหลวงพ่อแนะนำด้วยค่ะ
ก็ รู้หลักปฏิบัติเยอะแล้วนะ อยู่ที่ทำเอาเท่านั้นแหละ ค่อยๆสังเกตตัวเองไป อย่างสมาธินะ มันเป็นเรื่องใหญ่นะ สมาธิไม่ดีสมาธิไม่ถูกสมาธิไม่พออะไรนะ มันเดินปัญญาไม่ได้จริง การเดินปัญญาโดยไม่มีสมาธิรองรับเนี่ยมันคือความฟุ้งซ่าน จะไม่ใช่ตัวปัญญา เป็นตัวโมหะฟุ้งซ่าน โมหะกับปัญญาเนี่ยเป็นศัตรูกัน นี่ปัญญาจะเกิดได้นะจิตต้องมีสมาธิพอ เราจะฝึกสมาธิเราสังเกตเอา จิตเราขณะนี้ มันเคลื่อนไปหรือเปล่าหรือมันอยู่ในฐาน ดูออกไหมจิตไม่เข้าฐาน นะ ดูออกไหม ดูออก มันไม่มีเสียงหรอกสัญญาณมันไม่ดีนะ ฟังไม่ได้ ฟังได้ข้างเดียวนะ สังเกตเอา จิตไม่เข้าฐาน ถ้าจิตไม่เข้าฐานทำยังไง ลืมเรื่องข้างนอกซะ กลับมารู้ร่างกายที่กำลังหายใจเนี่ยรู้สึกเฉยๆ ไม่ดัดแปลงจิต อันนี้มันบังคับจิตมากไป ต้องไม่เข้าไปแทรกแซงจิตเลย เนี่ยโมหะมันแทรกแล้ว พอทำสมาธิแล้วมันซึมนะตัวนี้เป็นมิจฉาสมาธิ เราใช้จิตใจปกตินี่แหละ เห็นร่างกายหายใจไปด้วยจิตใจที่ปกติ ไม่แทรกแซง ฝึกเรื่อยๆแล้วถ้าจิตมันเคลื่อนไปมันหนีไป ก็รู้ทันมันว่ามันหนีไปแล้ว อย่างตอนนี้มันหนีไปคิด รู้ว่ามันหนีไปคิด มองออกไหมจิตมันขยับไปขยับมา ถ้ามองออกก็ใช้ได้ ไม่ต้องไปทำให้นิ่งนะ มันขยับแล้วรู้สึกขยับแล้วรู้สึกเดี๋ยวมันนิ่งเองแหละ ถ้าเราอยากให้นิ่งมันจะไม่นิ่ง เบอร์สอง
เบอร์2เจริญภาวนาทำในรูปแบบเป็นประจำทุกวัน มีมรณานุสติเตือนใจเสมอๆตัวรู้เกิดขึ้นเรื่อยๆขณะใช้ชีวิตประจำวันเช่นเห็นโทสะเกิดรู้สึกดันดันขึ้นและแผ่วลงเอง ฟังธรรมแล้วเข้าใจในคำสอน แล้วจะรู้สึกมีพลังเบิกบานขึ้นมา ตอนที่เดินจงกรมจิตจะลอยๆออกไปสัมผัสกับสิ่งเร้าภายนอกอยู่บ่อยๆต้องเพิ่มเติมตรงไหนขอหลวงพ่อแนะนำให้ถูกทางด้วยค่ะ
มันถูกทางแล้วนะ แต่ตอนที่เดินจงกรมแล้วจิตมันไหลไปแค่รู้เท่านั้น ไม่ต้องคิดจะห้ามมัน เราห้ามมันไม่ได้หรอกแค่รู้ทันว่าจิตมันไหล ที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะ ดีเชียวละ ทำบ่อยๆรู้สึกไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตื่นจนหลับนะยกเว้นเวลาทำงานที่คิด ตั้งแต่ตื่นจนหลับเรารู้สึกรู้สึกรู้สึกไป ไม่ไปบังคับจิต ตรงนี้บังคับจิตนะ รู้ทันอย่างนี้แหละ ตรงที่เราบังคับจิตนะจิตจะไม่เคลื่อนไหว ไม่แสดงไตรลักษณ์ แต่มันแสดง สิ่งที่ตรงข้ามกับไตรลักษณ์ คือเราบังคับได้ เราบังคับให้จิตนิ่งๆได้ นี่ยิ่งทำจะยิ่งสะสมความหลงผิดอย่างพวกฤาษีนะพวกนี้ ถ้าทำแล้วเห็นว่ามันมีอัตตา เขาเลยสอนว่าภาวนาแล้วจะเจออัตตา อัตมันเจอพระเจ้าอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาไปเพ่งเอาไว้ จิตหนีไปคิดแล้วทราบไหม รู้อย่างนี้นะเบอร์หนึ่งอย่าน้อมจิตให้ซึม เดี๋ยวเป็นโมหะ เอาเบอร์สาม
เบอร์3ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่และเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของจิตใจในชีวิตประจำวัน ทำงานทางโลกที่ต้องยุ่งกับการวิเคราะห์ข้อมูล บางครั้งมักจะฟุ้งซ่าน ในรูปแบบใช้การสวดมนต์และนั่งสมาธิแบบรู้สึกตัวทุกวันวันละประมาณ 30-60 นาที ถ้ามีเวลาก็ทำมากกว่านั้นอยากทราบว่าที่ปฏิบัติอยู่ควรต้องพัฒนาตรงจุดไหนเพื่อให้เจริญขึ้น
ภาวนานะสังเกตกายสังเกตใจ เห็นมันทำงานไป ใจเราเป็นแค่คนรู้คนดู ไม่ใช่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งนะแต่เป็นผู้รู้ผู้ดู อย่างตอนนี้ใจมันเป็นผู้หลงนะ ลองรู้สึกซิกระพริบตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยรู้สึกไหม ลองยิ้มซิ สังเกตไหมตอนยิ้มเนี่ยจิตมันเบิกบานขึ้น จิตมันเปลี่ยน เราไม่ได้บังคับจิตนะ งั้นอย่างเรายิ้มจิตมันเบิกบานนี้มาเราก็รู้ทัน เราเคลื่อนไหวนะจิตมันนิ่งๆเราก็รู้ทัน อาศัยร่างกายมาช่วยนะ ดูจิตอย่างเดียวมันเบาไปเดี๋ยวฟุ้งซ่าน รู้สึกร่างกาย ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหายใจรู้สึก ร่างกายยิ้มรู้สึกร่างกายหน้าบึ้งรู้สึกเลยนะ คอยรู้สึกบ่อยๆเดี๋ยวเราจะเห็นจิตได้ชัดเจน นะ เอากายเป็นวิหารธรรมไว้ จะทำได้ง่าย เอาจิตเป็นวิหารธรรมถ้าสมาธิเราไม่พอนะมันจะฟุ้งซ่าน เพราะจิตนั้นเป็นของว่องไว สมาธิไม่พอนะจิตก็หนีตลอดเวลา รู้สึกกายไหมพอจิตมีกำลังแล้วมันจะเห็นจิตทำงานได้เอง เบอร์สี่
เบอร์ 4ทุกวันทำรูปแบบในรูปแบบทำสมาธิเดินจงกรมใช้เครื่องอยู่เป็นพุทโธ เห็นจิตฟุ้งซ่านจิตไม่เป็นกลางชอบถลำไปในเรื่องที่คิด บางครั้งรู้สึกอึดอัด พอรู้ว่าอยากดีก็เริ่มหายใจโล่ง สักพักกลับมาอึดอัดใหม่ จนจิตเริ่มเห็นความไม่เที่ยง ความทุกข์ไม่ค่อยถึงใจ เห็นกิเลสของตัวเองชัดเจนขึ้น ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำการภาวนาที่เหมาะกับจริตของหนูด้วยค่ะ
เราเป็นคนคิดมากนะ จิตมันชอบไปหนีไปคิด งั้นเราคอยรู้ทันความรู้สึกในใจเราบ่อยๆใจเราสงบก็รู้ใจเราฟุ้งซ่านก็รู้ ใจเราสุขก็รู้ใจเราทุกข์ก็รู้ รู้สึกรู้สึกไปเรื่อยอย่าไปถลำไปจ้อง อย่างตะเกียจิตถลำลงไปจ้อง เวลาดูจิตเราไม่ถลำลงไปนะ เราดูสบายๆเห็นก็เห็นไม่เห็นก็ช่าง พอสติสมาธิเราดีเนี่ยมันก็เห็นเองแหละ แต่ถ้าเราอยากเห็นชัดๆมันจะกลายเป็นเพ่ง งั้นเราไม่ถลำลงไปเพ่งอย่างตอนนี้จิตเราสายไปสายมา เรารู้ว่าจิตเราสายไปสายมา รู้อย่างที่เป็นไม่แทรกแซง สังเกตไหมจิตมันเที่ยวดิ้นรนค้นคว้าไปเรื่อย ใจเรา มันทำงานรวดเร็วนะ งั้นมันทำงานอะไรขึ้นมาเราดูไม่ต้องดูละเอียดมากหรอก เราดูนิดเดียว ใจขณะนี้สุข ใจขณะนี้ทุกข์ ใจขณะนี้เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ รู้ทันแค่นี้จะรู้ทันได้ทั้งวัน เรียนอยู่3ตัวนี้แหละสุขทุกข์เฉยๆที่เกิดขึ้นในใจ พอดูได้ไหมแค่3ตัว ต้องดูเยอะหรอกเอา3ตัวนี้ก็พอละ มันมีทั้งวันนะ เบอร์5
เบอร์ 5 ภาวนาในรูปแบบหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมาปีกว่าๆรู้สึกว่าจิตมันไปติดอยู่กับความว่างๆนิ่งๆภาวนาอย่างไรก็ไม่หลุดจากสภาวะนี้ ขอคำแนะนำจากหลวงพ่อว่าจะแก้สภาวะนี้อย่างไรดีครับ
ให้ย้อนออกมาดูร่างกายเลยนะไม่ต้องห่วงจิต ดูร่างกายเลยตั้งแต่หัวถึงเท้าทำสตินะลงไป ที่ผมเราเนี่ยผมไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของสวยของงามเป็นของสกปรก เนี่ยคิดพิจารณาร่างกายไปทีละส่วนทีละส่วนนะ ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเลยนะ มีแต่ของสกปรก มีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของที่มันไม่ใช่ตัวเรา คิดพิจารณาบ่อยๆนะจิตจะติดที่ติดอยู่มันจะหาย งั้นเวลาจิตไปติดสมาธิติดนิ่งติดเฉยเนี่ยให้พิจารณาลงในร่างกายเลยให้คิดนะ ผมเนี่ยรูปร่างเป็นยังไง มีสีเป็นยังไงมีกลิ่นเป็นยังไง อย่างผมเนี่ยหอมไม่หอม เอามาดมนะเรากำหนดจิตรู้สึกนะ ผมจริงๆเหม็นสาบนะ ก็เหมือนขนหมาขนแมวนะก็เหม็นสาบ นี่ที่มันดูดีดูหอมดูนุ่มอะไรก็เพราะเราไปสระผมไปใส่แชมพู ตัวจริงมันไม่ได้สวยไม่ได้งามนะไม่ได้ดีไม่ได้สะอาด ค่อยๆสอนไปทีละส่วนทีละส่วนนะ อย่างหนังเราเนี่ยดูดีดูดีก็เพราะเราไปอาบน้ำมา ถ้าเราไม่อาบน้ำนั่นก็โสโครก มีเหงื่อมีขี้ไคลอะไรเนี่ยชุ่มอยู่ทั้งวัน เนี่ยคิดพิจารณาลงไปอย่างเงี้ย ไอ้สมาธิที่เราติดอยู่เราก็จะหลุดออกมา แก้ตัวนี้ได้ เมื่อเวลาจิตติดนิ่งจิตเฉยเนี่ยพิจารณากาย มันเป็นคู่ต่อสู้เลยเวลาจิตติดนิ่งจิตเฉย เบอร์6
เบอร์ 6 เริ่มนั่งสมาธิทุกวันตอนต้นปี วันละ 20-30 นาที จิตไม่ถึงฐาน ฟุ้งเยอะ เวลาพุทโธมันจะแน่น ปวดหน้าผาก ตอนนี้พยายามไม่สนใจ พุทโธอย่างเดียวมันก็ชอบฟุ้ง ในชีวิตประจำวันก็ฟุ้งเก่ง พยายามดูร่างกายขยับ ถูบ้าน ล้างจาน แต่ก็ยังฟุ้งเยอะ ขอความเมตตาหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติที่ถูกกับจริตด้วยค่ะ
จิตมันฟุ้งก็คือจิตมันไปคิดนั่นแหละ แทนที่จะปล่อยให้มันคิดสเปสสปานะ เรามาตั้งหัวข้อให้มันคิด อย่างเรามาคิด เรื่องชีวิตของเราเนี้ย ตั้งแต่เด็กมาจนถึงป่านนี้ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆทุกอย่างในชีวิตเราที่ผ่านมานั้นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอยู่กับเราอะไรเงี้ยล้มหายตายจากไปเพื่อนฝูงเรียนหนังสือด้วยกันถึงวันหนึ่งก็แยกย้ายกันไปอะไรนะ คิดพิจารณาธรรมะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ จิตมันชอบคิดก็พามันคิดเลยแต่คิดอะไรก็ได้ให้มันลงไตรลักษณ์ให้ได้เท่านั้นแหละ อย่างเราคิดถึงชีวิตของเราเนี่ยโอ้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอย่างเงี้ยทีนี้มันเห็นอนิจจังนะ เห็นว่าทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย ชีวิตเราเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ในชอบคิดก็พามันคิดนะ คิดอยู่ในเรื่องของร่างกายคิดอยู่ในเรื่องจิตใจของเรา แล้วก็ลงไตรลักษณ์ให้ได้การคิดไม่ใช่เรื่องเสียหาย ทุกคนคิดทั้งวันอยู่แล้ว เราไม่ต้องปฏิเสธความคิด เพียงแต่คนทั่วไปมันคิดแล้วมันฟุ้งซ่านมันคิดแล้วมันเพ้อเจ้อคิดแล้วไม่มีที่สิ้นสุด เราคิดแล้วพยายามลงไตรลักษณ์ให้ได้นะ สุดท้ายตบลงที่ไตรลักษณ์เนี่ยจิตมันจะค่อยๆเชื่องเชื่องเชื่อง เดี๋ยวมันมีสมาธิมันสงบขึ้นเอง เมื่อก่อนครูบาอาจารย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อคือท่านพ่อหลี ท่านพ่อหลีตอนหนุ่มๆนะก็เหมือนคนหนุ่มทั่วไปแหละเหมือนพระหนุ่ม กิเลสมันก็ยังแรงอยู่ วันหนึ่งอยากสึกนะอยากจะไปมีเมียมีอะไร ท่านก็ลงไปนั่งสมาธิ ที่ วัดอะไรวัดสัพพทุมอ่ะ ขึ้นไปอยู่บนเจดีย์ไปนั่งสมาธิอยู่ แล้วท่านก็นั่งเพ้อฝันนะ ถึงอนาคต ว่าสึกเลยไปทำอะไร เนี่ยจะไปทำงานที่โรงพิมพ์เนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ที่โรงพิมพ์อยากให้เขาฝาก นะไปทำงานแล้วจะขยันทำงานมากเลยจนเฒ่าแก่รักนะ ได้เงินเดือนเยอะขึ้นเนี่ยเพ้อฝันไปตลอดเลย ในที่สุดก็ไปจีบลูกสาวเฒ่าแก่ได้นะรวยขึ้นมาคราวนี้ ตกถังข้าวสาร พอรวยขึ้นมาเนี่ยต่อไปก็เริ่มมีลูก เมียออกลูกหลายคนเมียก็โทรมแล้ว ไม่สวยอย่างเก่าแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เรื่อยเลยนะ ลูก แม่ไม่มาเลี้ยงพ่อต้องเลี้ยงคนเดียวอะไรเงี้ย โอ้ยปัญหาสารพัดเลยนะ รู้สึกในชีวิตเนี่ย ไม่มีความสุขที่แท้จริงเลยนี่ท่านคิดเอาทั้งนั้นเลยนะ นี่บารมีท่านสูงคิดแล้วมันเริ่มน้อมลงมาที่ไตรลักษณ์ได้ เห็นความไม่เที่ยงของชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองเนี่ยนะ ค่าใช้จ่ายในการรักษาเมียเยอะแยะนะ เริ่มจนลงเริ่มมีปัญหาบ้านช่องระหองระแหงนะไม่ร่มเย็นเลย ท่านพิจารณาไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายท่านก็เอื้อมละอา โอ้ยชีวิตในโลกนี่มันไม่ดีเลยนะเราไปบวชดีกว่า พอคิดมาถึงตรงเราไปบวชดีกว่าเนี่ยนะจิตตื่นโพลงขึ้นมาเลยนะ อ้าวตอนนี้มันบวชอยู่แล้วเนี่ย สมาธิท่านเกิดทันทีเลย เพราะฉะนั้นการคิดพิจารณาเนี่ยนะถ้าลงไตรลักษณ์ได้ใช้ได้ ถ้าคิดแล้วลงไตรลักษณ์ไม่ได้คือฟุ้งซ่าน นี่คิดแล้วลงไตรลักษณ์นะสมาธิเราจะดีขึ้นลองไปทำดูนะ เบอร์ 7
เบอร์ 7 ปฏิบัติในรูปแบบ โดยเช้านั่งสมาธิด้วยการลืมตาและรู้สึกตัว เพื่อไม่ให้โมหะครอบจิต ใช้พุทโธเป็นวิหารธรรม ตอนเย็นดูการเคลื่อนไหวขณะออกกำลังกาย และดูจิตที่หลงคิด จิตค่อนข้างฟุ้งซ่าน หลงคิดตลอดเวลา ระหว่างวันยังเผลอนาน ไม่ทราบว่าที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องหรือไม่
มันยังบังคับตัวเองเยอะอยู่ บังคับเยอะไปนิดนึง อย่างขณะนี้ใจมันนิ่งๆทื่อๆใจมันแข็งๆทื่อๆแสดงว่าเราบังคับอยู่ สงสัย ความสงสัยผุดขึ้นมา รู้ว่าสงสัย ที่สงสัยคือเอ๊ะบังคับหรือเปล่าบังคับยังไงอะไรเงี้ย เนี่ยความสงสัยมันผุดเรารู้ปัจจุบัน มันเพ่งอยู่รู้ว่าเพ่ง เสร็จแล้วสงสัยมันเพ่งไงวะอะไรเงี้ย รู้ว่าสงสัย รู้ลงปัจจุบันเป็นขณะขณะไป จิตจะได้ไม่ไปติดแข็งแข็งทื่อๆอยู่ ตอนนี้จิตหนีไปคิด รู้ว่าจิตหนีไปคิดเนี่ยรู้ทีละช็อตทีละช็อตนะ เห็นเขาทำงานไปเรื่อยไม่ได้บังคับอะไรเขาหรอก เขาเป็นไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไป แต่ตอนนี้จิตไปคิดละ จิตไปคิดรู้ว่ามันไปคิด ไม่ห้าม ต่อไปปัญญามันจะเกิด มันจะเห็นว่าจิตนั้นมันทำงานได้เอง เราบังคับไม่ได้เราสั่งไม่ได้ ค่อยๆดูไป เบอร์ 8
เบอร์8เคยส่งการบ้านหลวงพ่อให้ระวังเรื่องการพูดก็พยายามพูดให้น้อยลงใช้รูปแบบนั่งโดยการนั่งสมาธิผ่านไป40นาทีจะเกิดเวทนา พอปวดสะโพกก็จะหยุดนั่ง ฝึกมาครบ8ปีขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำการปฏิบัติครับ
จิตใจเราก็ฟุ้งลดลงไปเยอะแล้วนะ นี่เราระมัดระวังอันหนึ่งเวลาเราทำสมาธิเนี่ย เราอย่าไปมุ่งให้จิตมันนิ่งอยู่เฉยๆลองลืมตาซิลองลืมตา ภาวนาเอาแต่หลับตาไม่พอนะ เพราะชีวิตส่วนใหญ่ของเราลืมตา ขณะที่เราลืมตาเนี่ยเพราะตาเรามองเห็นรูป จิตเราก็ทำงานขึ้นมาเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่ว เกิดพอใจไม่พอใจนะเราก็มีสติรู้ เนี่ยเจริญสติในชีวิตประจำวัน ให้เยอะๆขึ้น จิตจะได้เกิดปัญญาเร็วๆถ้าไปทำสมาธินิ่งอยู่เฉยๆนะมันได้พักผ่อนอย่างเดียว ออกมาอยู่กับโลกเนี้ยให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ กระทบแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตใจ เนี่ยจิตมันชินที่จะเข้าไปอยู่นิ่งๆนะ ออกมาอยู่กับโลกข้างนอกนี้ กิเลสไม่ได้อยู่ข้างในแล้วหรอก เห็นไหมร่างกายหายใจ นะ เนี่ยลืมตาไว้นะ ลืมตา เห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายเคลื่อนไหวนะ คอยรู้สึกเอารู้สึกเอา เนี่ยอย่างนี้ดีกว่านั่งสมาธิแบบตะกี้นะ นั่งสมาธิอย่างตะกี้มันจะเฉยๆไป อยู่อย่างนี้เราจะเห็นจิตมันเคลื่อนไหวจิตมันเปลี่ยนแปลง เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆ อ่ะหมดแล้วละ8 คน วันนี้ขลุกขลักมากนะฝนมันตกแรงที่วัด สัญญาณเน็ตเสียหายหมดเลย กู้มาตรวจการบ้าน8 คนได้ก็โอ้เก่งมากแล้ว